สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็เป็นมื้อบุญเลี้ยงบ้านเด้อจ้า จังหันแล้วแล้วเราก็มาไหว้ยาพระปู่จ้า นี่ล่ะจ้า มาไหว้ยาพระปู่เฮ็ดจั่งซี้ทุกปีจ้า มาไหว้ขอพรให้ลูกหลานอยู่ดีมีแรง ให้ยาพระปู่ปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานคุ้มครองบ้านจ้า นี่ล่ะจ้า ผู้เฒ่าเพิ่นก็มาท่ามาแต่งของท่า ว่างหั้นก็ทำความสะอาดกวาดปัดกวาดแล้วจ้า นี่ก็ให้
คือบ่บดคือมื้อวานว่ะ
จั่งว่า
จังว่ามื้อนี้เขาว่าว่าได้มันมื้อวานนี่มันบดมื้ออื่นน่ะสิฝนตกซั่น
แม่น ไคเดะนี่แหม มันมีต้นไม้ใหญ่ บ่ซั้นเราเต็มที่เดะนี่
โอ้ ตาบูเลยแลนแลนไปเล่นรถเลยไปลาไปป้าหนึ่งไปเล่น
หือ เออ สิกแล้วเดะ จักแล้ว เออ ก็แม่นคักคักแหล้ว ตอนนี้ก็เอา อั่น ช้างเอาม้ามาลงมาสรงจ้า มาล้างมาสรง
โอ้ยหลงแม่แล้ว หลงแม่แล้วหลงแม่แล้ว เกาะกะละมัง
สัพพัง อัปราทัง มัตเมพันเเต ติยัมปิ รัตนเต มาเทนะ มาเทยะ วาลตเย กตัง สัพพัง อปราทัง มัตเมภันเต ติยัมปิ รัตนตเย มาเทนะ ทวาลตเย กตัง สัพพัง อปราทัง มัตโนภันเต
ให้ครอบครัวลูกหลานที่มาเลี้ยงอยู่ในเย็นวันนี้ ให้อยู่เย็นเป็นสุขอย่าให้มีอันตรายมาเบียดเบียนตลอดคอยกาภาษาข้างมาหัวควายหมูหมาเป็ดไก่ ให้อยู่เย็นเป็นสุขและขอให้ฟ้าฝนตกตามฤดูกาลอย่าให้มีแห้งแล้งเลย
แก้วห้องว่าแก้วห้อง
หลานแต่อยู่ในหมู่บ้านนี้
ใส่ล่างแก้ว
ขอให้เขามีโชคมีลาภ ความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการและทุกคนที่มาเลี้ยงลูกหลานให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไป
เพราะว่าโรงเรียนใหญ่เปิดซื่อๆนี่แหละค่อยไปฝึกนิ่งซื่อๆนิ่งหลาย แค่นิ่งแค่ก็เก่าแล้วแต่พูด มันได้แปลมันเบื่อ
อันเนี้ยที่คนนี้สายพวก มันเจ้าก็เย็บยอดนะประมาณ
มันบ่ฝนบ่ตกนกแต่ไปสิไปปลูก
แล้วปลูกกันว่าอันอันเปียกแล้วผู้นึงจะ
แต่ว่าปลูกเนี่ยว่า
ตอนนี้นะฉันมาปลูก มาปลูกให้ใส่เลย แต่ว่าแพงดอกเขาปลูกกับไถให้ย่างดีว่าเลยยาก บอกแล้วก็ปลูกเลยนี่ผมนี่นั่นให้ย่างดี รถไถปั้นให้ย่างดีว่าให้ผมแล้วดี ให้แล้วดี
เอา ว่ามันแล้วว่าท่านแล้วสิ
บ่มาลงจากโคนเนาะ อยากจะ
บ่มีอยู่ติ ดีแต่ว่า ดีคักๆคนดีเนาะ
ฝนดีบัดนี้ล่ะจ้า บัดนี้ปีนี้ฝนดีแท้จ้า
ผู้เฒ่าแล้วเฮ้ยเช้าก่อน ได้เงินผู้เฒ่าแล้ว เดี๋ยวผู้ที่จำ